สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเปลี่ยนพัดลม CPU นะตัวนี้เป็น i7 นะครับ4790 นะเป็นสล็อต1150 นะครับผมก็พัดลมตัวเก่าเป็นอันนี้เดี้ยงไปแล้วนะครับเดี้ยงไปแล้วมันก็ขึ้นฟ้องที่บอร์ดว่าพัดลม error แล้วนะครับแล้วก็ลอง test ดูแล้วเดี้ยงนะครับ ก็เลยไปหาพัดลมมาได้มาเป็นตัวนี้ทุกคนถูกดีประมาณ 200-300 เท่านั้นเองนะครับ 200-300 เท่านั้นเองนี่2,000นะก็มีสเปคประมาณตามนี้นะครับสำหรับ i7 i5 แล้วก็ซ็อกเก็ตที่ support หลายอย่างนะครับ support AMD ได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าตัวสล็อตมันเนี่ยเดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันนะครับ ปึ๊บออกมาเป็นประมาณนี้ นี่นะครับแล้วก็ต้องมีตัวนี้นี่ไหมจะต้องมีตัวแปลงเนี้ยอย่างบอร์ดของใครอ่ะเช็คดูด้วยนะว่าเวลาจะซื้อพัดลมเปลี่ยนใหม่อ่ะว่าเขาเอาไอ้ตัวนี้ออกไปหรือยังนะครับเนี่ยคือถ้าปกติแล้วมันจะมีอยู่ของผมเนี่ยก็โดนเอาออกไปแล้วนะครับเพราะผมก็ซื้อบอร์ดมือ2มานะตอนนั้นเนี่ยก็ต้องมาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอาพัดลมนะครับมาติดกับตัว CPU อีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตัวนี้กันก่อนนะครับเขาจะมีฐานโครงตัวนี้มาให้ใช่ไหมแล้วก็จะมีน็อตมาให้นี่ด้วยนะครับเนี่ยเป็นตัวยึดเป็นตัวลักษณะแบบนี้นะ4ตัวนะครับวิธีการติดก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ดูให้ตรงตามนั้นนะนี่ไม่น่าจะเป็นซิลิโคนนะน่าจะมีซิลิโคนมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นถาดกระดาษธรรมดาไม่มีอะไรมาให้ดูตัวพัดลมก่อน อันนี้น่าจะเป็นไฟด้วยนะเป็นมีเหมือนจะมีไฟ RGB ด้วยนะเป็น4 ไปนะครับเป็น4 ไปตรงนี้ เวลาจะติดจะต้องอย่าลืมลอกเอานี้ออกก่อนด้วยนะครับเอาพลาสติกนี้ออกก่อนด้วยนะเป็น4 ไปนะครับดูดีเลยอะนะนี่นะครับแต่ว่าเป็นพัดลมตัวเดียวนะแล้วตัวนี้นะนี่นะครับ pin ที่เสียบกับเมนบอร์ดตัวนี้จะเป็น3 pin แบบนี้นะแต่มันเสียบได้นะครับเมนบอร์ดของเรามันอาจจะเป็น4 pin แบบนี้ในเมนบอร์ดของเรามันอาจจะเป็น4 pin แบบนี้นะแต่มันก็เสียบกันได้นะครับเพราะว่าเราเอาเขี้ยวตรงนี้เป็นหลักเห็นไหมด้านเนี้ยของเราก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้พอดีกันนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับ ปึ๊บเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปแบบนี้เห็นไหมมันจะเสียบเข้าไปแบบนี้ได้นะครับแล้วมันจะเข้าไปล็อกมันพอดีแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test กันดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องแกะอุปกรณ์ชิ้นพวกนี้ออกมาก่อนนะฮะยึดตัวฐานมันนะครับปึ๊บออกมานี่จะเป็น4ชิ้นแบบนี้เดี๋ยววิธีการนะทุกคนเราก็เอาตัวฐานตัวนี้นะครับวางตำแหน่งนี้ไปก่อนนะทุกคนนะครับวางดูเล็งดูดีๆรู้สึกว่ามันอาจจะอยู่ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งแบบชิดขอบของวงกลมแบบนี้นะไอตัวรูมันนะครับจะเห็นรูมันอยู่ตรงนี้เราก็เอาตัวที่เป็นใสๆแบบนี้นะครับเอาตัวหมุดใสๆแบบนี้เห็นไหมมันจะมีทางด้านบนนี้มันจะมีเป็นหูมันอยู่หูมันเนี่ยเราจะต้องมาวางตำแหน่งลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยตรงนี้มันจะมีขีดๆอยู่เห็นไหมที่ตัวฐานมันนะครับเราก็เอาหูมันตรงนี้เสียบเข้าไปมันจะตำแหน่งมันจะได้กันพอดีตำแหน่งมันจะตรงกันเนี่ยมันจะมีหูของมันอยู่แบบนี้เห็นไหมเราใส่เข้าไปก็มันแล้วแต่ตำแหน่งอะว่าเนี่ยแล้วข้างในนี้มันก็จะมีร่องอยู่ด้วยนะครับข้างในเนี่ยข้างในนี้มันจะมีร่องอยู่ด้วยนะเพราะว่าตัวของเนี่ยตัวของเดือยตัวของเจ้าตัวใสๆแบบนี้มันก็จะมีร่องของมันอยู่พอดีมันจะใส่ได้ร่องใครร่องมันเห็นไหมเนี่ยมันจะมีร่องขีดๆอยู่แบบนี้นะครับ แล้วในนี้นะครับในรูเนี่ยมันก็จะมีร่องของมันอยู่พอดีนะครับเราก็ใส่เข้าไปเวลาที่ใส่เข้าไปที่บอร์ดนะ มันก็จะเป็นร่องใครร่องมันเข้าไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปลองดูอีกทีนึงว่าจะตรงกับตำแหน่งไหนเราก็วางดูเลยนะครับมันน่าจะตำแหน่งสุดท้ายพอดีนะรูมันนะครับเดี๋ยวผมลองวางดูก่อนหรือว่าตำแหน่งที่2ก็ไม่รู้มันจะลงเป็นร่องที่2นะทุกคนเนี่ยมันจะลงเป็นร่องที่2แบบนี้นะครับตัวหัวมันล็อกอยู่ร่องที่2เดี๋ยวลองดูเวลาใส่เข้าไปนะครับด้านหลังนี่เห็นไหมต้องให้มันทะลุออกมาแบบนี้นะ ต้องให้มันทะลุออกมาแบบนี้นะครับให้ตัวหัวมันโผล่ออกมาแบบนี้แล้วมาอ้าล็อกอยู่แบบนี้เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปล็อกอีกทีหนึ่งมันจะมาดันให้หัวตัวนี้อ้าออกนะครับอย่างอันเนี้ยนะถ้าเกิดใส่แล้วมันบุบเข้าไปได้แบบเนี้ยไม่แน่นนะถ้าอย่างเงี้ยมันจะบุบลงไปไม่ได้เห็นไหมครับให้มันโผล่หัวออกมาแบบเต็มๆแบบนี้นะครับนี่ถ้าใครใส่ลงในเมนบอร์ดแล้วไม่ว่าถนัดนะมาใส่ข้างนอกนี่รอไว้เลยก็ได้นะทุกคนเนี่ยใส่ข้างนอกนี้รอไว้เลยนะครับร่องที่2ร่องที่2แบบนี้เห็นไหมจากข้างในเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแบบนี้ไว้เลยนะครับให้ร่องมันตรงกันแล้วมันจะใส่เข้าไปได้นี่ดันเข้าไปล็อกไว้เลยนะครับ4อันแล้วเดี๋ยวไป ใส่เข้าไปที่บอร์ดทีเดียวปึ๊บก๊อกปึ๊บ เข้าล็อกพอดีนะครับช่องที่2ได้พอดีนะตัวนี้1150นะครับโอเคข้างหลังโผล่มาหมดแล้วทีนี้ก็มาใส่เดือยตัวนี้นะครับให้มันล็อกแน่นขึ้นนั่นเองนะครับก็แค่กดเข้าไปเฉยๆเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้นะ ปึ๊บเนี่ยแค่นี้เองมันก็จะแน่นปึ๊กแล้วนะครับใส่เข้าไปเลยให้ครบ4ด้านนะครับเอาหัวนี้ออกข้างนอกนะเดือยแหลมๆแบบนี้นะครับออกวงนอกออกข้างนอกวงแบบนี้นะครับแล้วกดลงไปปึ๊บแค่นี้ก็แน่นแล้วแน่นปึ๊กเลยนะครับดูด้านหลังเนี่ยแม่เดือยมันจะต้องเดือยสีดำต้องทะลุออกมาตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วมันจะล็อกตัวไอตัวใสๆเอาไว้ให้มันแน่นนะครับตัวพุทมันนะครับไอตัวพุกมันเนี่ยต้องออกมาให้เต็มๆแบบนี้นะทีนี้ก็พร้อมแล้วทุกคนพร้อมที่จะใส่พัดลมแล้วใส่ซิลิโคนนะครับเช็ดอันเก่าออกหน่อยก็ดีนะทำความสะอาดหน่อยนะครับนี่มันเลอะอันเก่าอยู่ ตัวนี้เป็น i7 นะครับ4790 ซื้อมานะครับพร้อมกับบอร์ดตัวนี้จะเป็น ASUS นะครับตัวนี้จะเป็น ASUS นะครับ H97M นะครับซิลิโคนบีบใส่ไปเลยนะครับ แต้มไว้ให้มันเป็นวงตรงกลางตรงนี้สวยๆหน่อยเดี๋ยวเอาพัดลมวางไปนะครับแกะออกมาเลยดึงตรงนี้ออก ปึ๊บโอ้โหปิ๊บเลยนะครับเงาแวบเลยทีนี้ตำแหน่งในการวางอย่างถ้าแรมอยู่ตรงนี้ผมก็จะหันพัดลมออกไปทางด้านนี้นะออกมันจะออกไปทางหลังเครื่องพอดีนะครับแล้วก็ตัวสายมันจะมาใส่เสียบตรงนี้ได้พอดีอาจจะต้องใช้ตัวฝั่งนี้นะเป็นตัวคล้องนะครับล็อกกับนี่ล็อกกับหมุดเขาตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวล็อกเป็นตัวคลิปล็อกอีกทีหนึ่ง นี่นะคล้องเข้าไปแบบนี้นะครับคล้องกับตัวล็อกเข้าไปแบบนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มากดให้มันลงเข้าไป ที่เดือยล็อกเขากดเข้าไปปุ๊บแน่แค่นี้เองนะครับมันก็ล็อกอยู่แล้ว2ฝั่งนะครับเรียบร้อยแน่นหนาดีตัวพัดลมก็อ้อมมาเสียบทางด้านหลังนี้เนี่ยตัวพัดลมมันก็อ้อมมาเสียบด้านหลังนี้ได้นะทุกคนให้มันเข้าไปที่พินเขานะมันจะมีตัวเดือยล็อกตำแหน่งมันอยู่นะ นี่นะมันจะเข้าตำแหน่งเขาแบบนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปนะเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็เอาไปประกอบไว้ประกอบแล้วลอง test กันดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาทำการทดสอบกันนะเดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่อง test กันดูนะครับตัวพัดลม CPU ตัวนี้นะที่ผมเพิ่งประกอบเสร็จนะครับผมคือจริงๆแล้วอ่ะผมมา test มาเป็นเดือนแล้วล่ะเพิ่งจะได้มาถ่ายต่อให้จบนะครับเพราะมันทำอะไรหลายอย่างมากลืมไปเลยว่าถ่ายตัวพัดลม CPU ค้างเอาไว้นั่นเองนะครับจะเห็นว่าผมหันมาอีกด้านหนึ่งนะคือตอนแรกที่หันพัดลมไปด้านนู้นน่ะผมคิดว่า มันดูดออกนึกว่ามันดูดออกแต่จริงๆแล้วพัดลมตัวนี้มันเป่าลมนะครับมันเป่าลมเข้าไปที่ซิงค์นะครับผมก็เลยต้องหันกลับมาด้านนี้เพื่อให้มันเป่าลมเข้ามาที่ซิงค์แล้วก็เอาออกไปทางด้านนี้พัดลมตัวนี้ก็ดูดออกไปข้างนอกนั่นเองนะครับให้อากาศมัน flow แบบนี้นะคือตอนแรกผมหันกลับมาด้านนี้ไงนึกว่ามันดูดออกไปจากซิงค์ที่ไหนแล้วมันเป่าเข้าไปที่ซิงค์นะครับผม เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูนะครับ ไฟติดแล้วหันมาด้านนี้ไฟสวยกว่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าตัว BIOS ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวแวะเข้ามาดูหน้า BIOS กันก่อนนะครับอันนี้เป็นพัดลมแฟนนะพัดลม CPU นะครับ CPU แฟนตัวนี้เห็นไหม 2,000 รอบประมาณ 2,000 รอบนะครับ 1,999 นะครับกับ 2,000 หน่อยๆวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นพัดลมเครื่องแล้วก็มาดูองศานะครับนี่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณนี้40อยู่ที่ประมาณ40นะครับ CPU temp นะครับผมโอเคนะครับเข้า Windows มาแล้วนะเดี๋ยวไปลองดูความ ร้อนนะครับดูอุณหภูมิของตัว CPU กันนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นตัว Core Temp นะครับ Core Temp ตัว 1.18 หาโหลดได้นะครับอุณหภูมินะครับก็อยู่ที่ประมาณ 50ครับตอนเปิด Windows เข้ามาแรกๆยังไม่ได้เข้าโปรแกรมอะไรนะมันก็อาจจะมีโปรแกรมอื่น นี่นะครับให้ดูใกล้ๆอุณหภูมิประมาณ 50 นะครับผม on Windows เฉยๆยังไม่เข้าเกมยังไม่เล่นอะไรนะเดี๋ยวจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับเข้าเกมมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับเข้ามาแล้วนะทุกคนภาพสวยเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงน้ำนะครับตรงที่มันเป็นน้ำเนี่ยสวยภาพสวยนะครับนี่ดูตรงน้ำเนี่ยนะครับ นี่ดูคนเล่นน้ำ เดี๋ยวจุ่มน้ำลงไปดูนี่โอ้กระจกเปียกด้วยนะกล้องเปียกด้วยนะครับเนี่ยกล้องเปียกเลย อันนี้ปรับ กราฟิกอยู่ที่อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้กราฟิกสูงอยู่นะครับตอนนี้กราฟิกอยู่ที่สูงอยู่นะครับ มันจะมีต่ำปานกลางสูง ultra เอาลองเล่นสูงดูก็โอเคแล้วนะครับ นี่ดูตรงนี้ ให้ดูตรงนี้นี่โอ้โหพอตกน้ำแล้วน้ำติดเลนส์กล้องเลยนะครับภาพสวยภาพสวยอยู่นะครับเกมนี้ ทีนี้เรามาดูตัว temp กันดูนะภูมิดูซิว่าเท่าไหร่ในเล่นเกมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่ถึง70นะ60กว่าๆนะครับผมประมาณ60กว่าๆอยู่ประมาณนี้นะครับยัง60กว่าๆอยู่นะครับอุณหภูมิ เนี่ยนะแถวนี้นะ อุณหภูมิ real time จะประมาณนี้นะครับเห็นไหม50กว่าถ้า max คือว่าตอนช่วงที่ผ่านมาเนี้ย max ขึ้นไปถึงประมาณแค่60กว่าๆนะครับ ช่วง real time ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคอยู่โอเคโอเคใช้ได้นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมพัดลม CPU ตัวนี้นะครับผมเอามาใช้กับตัว CPU ตัว i7 นะครับผมก็จะเป็นมันจะมีขากลมๆมาให้ด้วยถ้าใครไม่มีตัวฐานมานะต้องใช้นะครับผมตัวฐานกลมๆที่ต้องใส่ที่ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับเงียบดีไม่มีเสียงเลยนะครับกินไฟน้อยแล้วก็ พอที่จะช่วยเพิ่มระบายความร้อนของตัว CPU ออกไปได้ดีประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับผมเล่นเกมไม่มีปัญหาใช้คือจริงๆแล้วผมมาใช้มานานแล้วนะครับเทสใช้มาสักพักนึงแล้วนี่แหละอย่างที่บอกว่าเพิ่งจะมาถ่ายต่อให้เสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมพัดลม CPU นะครับตัวนี้ 2,000 รอบเป็น4 ไปเลยนะครับเป็น4 ไปนะครับ4ท่อทองแดงนะครับมานี้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ